ไหนล่ะ
เอาอันนี้ก็ได้
แน่ใจ อยากชอบเล็กๆเหรอ
ที่หยิบมาให้
อ่ะ
ไม่ต้อง
แล้วนี่ของใคร
อาซิด
เอาทำอะไร
ใส่น้ำกิน
ปกติก็มีอยู่แล้วไม่ใช่ไง
เอาไม่เอาก็เอาไปคืน
ของที่ไม่พังไม่ใช่ไง
แล้วอันเล็กมันพอเหรอลูก
เอาพกมาโรงเรียนไงเดี๋ยวก็
อ๋อ
เอาไปกรอก
เจ้าสาว
อืม
ตุ้มหูหมี
เฮ้ย หน้าก็เอามาให้หลานเล่น
นี่ก็
หลานฉันออกจะแมนทั้งแท่ง
นี่
เออ น่ารักปะล่ะ เอาอันใหญ่ เฮ้ย มันไม่ใช่นะลูก มันไม่ใช่
อ่า
เอาฟาน มันต้องอุมมีใส่อันนั้น <laughs> เอาหาแบบที่ผู้ชายใส่ได้อะที่ไม่น่าเกลียดอ่ะลูก เออ เมื่อกี้มันเป็นผู้หญิงเกิน คือเขาผมยาวไง เวลาอาบน้ำใช่ไหมลูก
น่ารักดีนะ
เวลาอาบน้ำล้างหน้าใช่ไหมเช็ดน้ำเกลือด้วยนะหน้าน่ะ
ของหนูต้องเอาไหม
สิวขึ้น
มีของหนูต้องเอาไหม
ก็หนูอยากใช้ไหมล่ะ
อยากได้แบบแมว
อยากได้แบบแมว
หนูก็อยากได้แบบแมวน่ารัก
อ้าว มันจะตุ๊ดซี่
เอามาใส่อยู่บ้านเฉย
ไม่เอาอ่ะ มันเป็นผู้หญิงไปลูก เดี๋ยวมันจะเบี่ยงเบนทางเพศ ไม่ดี มันจะฮารอมฮารอม แอบถ่ายไม่มีใครรู้ กิ๊กกิ๊กแล้วแอบถ่าย เก็บไว้ทำคลิป อย่าบอกใครนะ
ใช่ป่ะน่ะหนูอยากได้แบบสไปเดอร์แมนแล้วก็มินเนี่ยนอ่ะ
อ๋อ ประมาณว่าตัวเท่านี้
เออประมาณเท่านี้แหละ
อ๋อ อุมีก็นึกว่าหนูอยากได้อันนี้ลูก <laughs> ไปหาสิลูกเผื่อจะมี
มันไม่มีอ่ะมันหมดแล้วหามาข้างไม่ได้คาดเอวมันไม่ชอบ
มันเอาไว้อย่างนี้ก็ได้ข้างหลังก็ได้เนี่ย
เอาเถอะป้า
มันไม่มี
เอาที่เขาอยากได้ป้า คนเรามันคนละสไตล์ไง เราจะบังคับให้เขาชอบเหมือนเราก็ไม่ได้ นี่นี่นี่อันนี้สวยจัง นี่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 
ของเขาแต่
อุ้ยแก้วใบใหญ่แล้วก็23 บาท นี่ป้านี่ นี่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 เอาไปสักสองใบเรานั่งกินกันสองคนเนี่ย
ได้ได้ได้
ดูดู
น่าเกลียด
ขอซื้อตุ๊กตา น่ารักดีอยากจะกอด ยอมรวมตังกัน เมื่อกี้แจกตังคนละ100
เติมแล้วก็เก้าครับ
199 200ค่ะ หมดค่ะ ที่ได้ไป300เหลือ100เดียวแล้วค่ะ <laughs> อุมีว่าไอ้นี้น่ารักกว่าเนี่ย เนี่ยอีแกะตัวเนี้ย
ไม่เห็นน่ารักเลย
อุ้ยแพง
เห็นไหมเนี่ย
มีสาว230
จะได้เอาไปทำกุรบานได้เนี่ย
อุ้ย
อืม
ไม่เอาต้องเอาวัวมีหนูอยากกินวัวมากกว่า
อืม เอาแพะเอาแกะมั่งดิ
เอาอูจิ
อุ้ยก็อดซิลล่า
มี
นี่ก็อดซิลล่า
มียูนิคอร์นเพื่อนจีด้วย
อะไรอ่ะ
เอ้ยโอมีต้องเจอ
โอ้น่ารักอะเต่า
โอมีต้องเจอมังกรน่ารักกว่า เอ้ยเหนียว
นี่ก็อดซิลล่า นี่ก็อดซิลล่า นี่น้องฟานก็อดซิลล่าก็อดซิลล่า น้องฟานแครอทน่ารัก เฮ้ยแครอทกี่บาทนะลูก
185
เออ น้องฟานแครอทน้องฟานแครอทกอด แครอทมันตัวใหญ่กอดกอดแน่น ชอบตัวนั้นน่ะลูก เออเอาไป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 
โอมีให้เหรอจริง
หนูจ่ายตังค์เองไงอุมีให้ตังค์แล้วเมื่อกี้
แต่เอาฟันมีแค่ร้อย
หลาน เอาไปแบบเหมือนกับว่าเอาไปกรอกที่โรงเรียนอ่ะนะ แล้วก็เอามาไว้กินในหออะตอนนอนอ่ะ แล้วก็ไอ้อันเล็กเนี่ยเขาจะเอากรอกไปกินไอ้นี่ถังขยะถุงขยะ อันเล็กเนี่ย มันจะมีกระบอกเล็กไงคือเขาจะเอาไว้ไปกินในห้องเรียนเนี่ย ในห้องเรียนเนี่ย หลายอย่างกระบอกเล็กกระบอกน้อย
ของเราแค่นี้
เออเดี๋ยวจ่ายให้ จากนั้นก็รีบกลับบ้านไปหั่นเนื้อกุรบานเพื่อแจกจ่าย และซาร่าก็จะพาเพื่อนๆไปหมักเนื้อกันค่ะ เนื้อหมักอันนี้สามารถนำไปปรุงเมนูอาหารได้หลากหลาย ปรุงตามนี้เลยนะคะ เนื้อ 1 กิโล จากนั้นเราก็จะตบท้ายด้วยน้ำมันหอย และก็จะทำการคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ไม่ต้องกลัวเนื้อเจ็บนะคะ ขยำไปเลยค่ะ และซาร่าก็จะใส่งาขาวคั่ว จากนั้นนำเขาไปแช่ในช่องธรรมดาค่ะ ช่วงที่เรานำเนื้อไปหมัก ซาร่าก็จะพาทุกคนไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดถั่วตัด ส่วนผสมก็จะมีพริกจินดาแดงพริกกะเหรี่ยง กระเทียมรากผักชีโหระพา ใบผักชี ผักชีฝรั่งเกลือป่น น้ำตาลมะพร้าว และมะเขือเทศราชินี ในส่วนของเครื่องปรุง ก็จะมีน้ำอุ่น น้ำกระเทียมดอง น้ำมะนาว น้ำปลาแท้ค่ะ จากนั้นเราก็จะชิมรสตามที่เราชอบเลย ซาร่าก็จะเพิ่มมะนาวและใบผักชี ต้องการให้สีเขาเขียวกว่านี้ค่ะ ทำการปั่นให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ชิมรสตามชอบอีกครั้งค่ะ เป็นอันเรียบร้อย น้ำจิ้มซีฟู้ดถั่วตัด จบในส่วนของการทำน้ำจิ้มไปแล้ว ต่อไปซาร่าก็จะพาเพื่อนๆ ไปโป๊กส้มตำ ครกนี้ก็จะทำการตำแบบแนวๆ ตำไทยค่ะ ตำเป็นของฝากให้กับเพื่อนสนิท นี่ค่ะ ดูลีลาการตำส้มตำของซาร่า ส่วนผสมในครกนี้ก็จะมีทีเด็ดตรงนี้แหละค่ะ เรียกว่าน้ำปรุงรสส้มตำสำเร็จรูป เอาไว้ซาร่าค่อยลงคลิปให้กับเพื่อนๆ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ รีบทำจนลืมกดวิดีโอ ต้องขออภัยอย่างยิ่งเลย นอกจากมีของฝากเป็นส้มตำแล้ว ซาร่าก็ยังมีขนมเค้กกล้วยหอม สูตรแป้งน้อยกล้วยเยอะฝากให้กับเพื่อนด้วยค่ะ และครกนี้ทีเด็ดก็คือซาร่าเพิ่มน้ำปลาร้าลงไป ส้มตำของซาร่าจะต้องใส่น้ำปลาร้านัวๆ ลงไปด้วยค่ะ
บิสมิลลาห์
ทนเนื้อหมักให้ข้ามคืนไม่ได้ เพราะว่าน้ำจิ้มของเราเด็ดมากค่ะ ซาร่าก็จะนำเนื้อเข้ามากริวๆ คั่วๆ แบบนี้ค่ะ เป็นอันได้ที่ค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้ว เพราะว่าเราจะนำไปจุ่มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม มีข้าวเหนียวนุ่มๆ ด้วย ยังไม่จบเพียงเท่านี้ หลานชายอยากกินปลาหมึกย่าง แต่คุณป้าทำปลาหมึกคั่วกริวๆ ให้ ได้เวลาจะเสิร์ฟความอร่อยค่ะทุกคน น้ำลายไหล พากย์ไปน้ำลายก็ไหลอีกแล้ว ทั้งๆ ที่หม่ำกันไปแล้วนะคะ พบกับซาร่าเข้าครัวในเมนูถัดไป ไปลุ้นกันว่าซาร่าจะทำเมนูอะไรให้กับเพื่อนๆ ถ้าชอบสไตล์การทำอาหารแบบซาร่า ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม Facebook YouTube TikTok ซาร่าพาเข้าครัวด้วยนะคะ